เอาเลยครับสู่ผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่อยู่ในเกม Anime Last Stand นะครับผม ตอนนี้ Anime Last Stand ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้พี่จะมา สรุปอัปเดตแล้วก็แจกโค้ดกันด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เรามาสรุปอัปเดตกันเลยดีกว่าว่าอัปเดตนี้มันเป็นอัปเดตอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยก็คือ เป็นอัปเดตของ Solo Leveling นะผมนะ ก็จะมีซงจินวู มีอีกิต มีชาแฮอิน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งพี่จำชื่อไม่ได้มันคือตัวอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ใครรู้ก็บอกได้นะ ตอนที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะ ส่วน ซงจินวูเนี่ยน่าจะหาจาก raid ลง raid นะครับผม เดี๋ยวเราไปลงไปดู raid กันนะครับ มันจะ drop ที่ raid นะครับผมใครที่สงสัยว่าซองจินวูเนี่ย หาจากไหนนะครับ น่าจะหาที่ raid นะครับ ต้องลง raid นะ ต้องลง raid นะครับ มันจะ drop นะ drop ที่ลง raid นะครับ นี่นะนี่นะนี่นี่นี่ raid นี้นะครับผม อันนี้เป็น raid ใหม่นะครับ ที่อัปเดตมานะครับผม โอเคครับผม แล้วก็พวกตู้ตัวพวกนี้ก็แล้วก็ชายอินเนี่ยนางเอกในเรื่องเนี่ยก็ หาได้จากตู้ปกตินะผมนะตู้เนี่ยตู้แบบนี้ครับผม มันจะเป็นตัวรับนะครับ ถ้าใครจะหานะมันจะเป็นตัวรับนะครับผม ต้องแบบดวงดีจริงๆอะไรเนี่ย อีกิจก็อยู่ในตู้นี้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมแล้วเราก็จะมาแจกโค้ดกันเลยแล้วกันนะผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมแล้วเรามาแจกโค้ดกันเลยแล้วกันนะครับโค้ดแรกก็นี่เลยครับผม เดี๋ยวดูโค้ดแรกนะครับโค้ดแรกก็นี่ครับผม นี่ครับโค้ดแรก โค้ดนี่ครับผม เอาไม่ก๊อปไม่ได้ ใหม่นะ นี่ครับผมโค้ดแรกนะอันนี้ครับใส่ได้เลยนะผม โค้ดนี้นะครับ นี่ครับผมมันจะได้1,000 emerald แล้วก็15 reroll นะผมแล้วก็ได้ item อะไรสักอย่างมานะผม ก็โค้ดต่อไปก็คือเนี่ยผม Solo Leveling นะผม โค้ดต่อไปครับนี่ครับ Solo Leveling นะผม สามารถใส่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ ปึ๊บได้750 emerald แล้วก็10 reroll นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะ ดีมากเลยอ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้การสลับอัปเดตนะผมใหม่ล่าสุดนะผมของ Anime Last Stand นะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องพี่ด้วยกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคไปแล้วเจอกัน live stream หน้าคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับฝากกดไลค์ในตอมอนด้วยนะครับไปละบาย